หลอนกันไป กับเรื่อง ซ่อนศพ
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซ่อนศพ ได้มีชายหญิงคู่หนึ่งชื่อนุ่นกับแบงค์เป็นคนพบเจอเหตุการณ์ ระหว่างเราถ่ายทำได้มี FC มาหาที่ชื่อว่าเอมมี่ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย เรื่องมีอยู่ว่าในช่วงวันหยุดทั้งคู่ได้ตัดสินใจไปนอนพักผ่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งท่ามกลางทะเล ระยะทางจากบ้านมาที่พักก็ประมาณ1,000 กว่ากิโล ทั้งคู่เลยได้เดินทางมาถึงในช่วงค่ำๆแบงค์เลยได้ตัดสินใจว่าให้นุ่นไปเอากุญแจห้องที่เจ้าของรีสอร์ท เมื่อทั้งคู่ได้เข้าห้อง นุ่นได้ทักแบงค์ว่า บรรยากาศมันแปลกๆ รู้สึกไหม แบงค์ก็ได้ตอบไปว่า ก็เป็นรีสอร์ทปกติ ห้องสะอาด บรรยากาศก็น่าอยู่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเข้านอน เมื่อเวลาผ่านไปถึงตี 3นุ่นได้ยินเสียงหมาหอนและกลิ่นเน่าเหม็น นุ่นเลยได้ถามแบงค์ว่าได้ยินเหมือนกันไหม แบงค์ก็ตอบไปทันทีว่าไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ในความจริงนั้น แบงค์ได้ยินเพียงแต่ไม่อยากบอก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นอนไม่หลับ พยายามนอนก็หลับตาไม่ลง จนถึงรุ่งเช้า แบงค์ก็ได้มาเล่าความจริงให้นุ่นฟัง พอนุ่นได้ฟังก็ตกใจเป็นอย่างมาก แทบหมดสติ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาทานอาหารเช้าที่โรงแรมจัดมาให้ ระหว่างทั้งคู่กำลังทานอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น ฝนได้ตกลง แบงค์เลยให้นุ่นไปเข้าในห้องพักก่อน ระหว่างนั้นนุ่นได้ทำกระเป๋าสตางค์ตกในแอ่งน้ำ แบงค์เลยได้ตัดสินใจลงไปหาให้ ปรากฏว่าได้พบกับศพเน่าอยู่ในน้ำนั่นเอง แบงค์ได้ตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นแบงค์ก็ได้ไปแจ้งเจ้าของรีสอร์ทให้รู้ เรื่องนี้ก็ได้ตัดจบเพียงเท่านี้